สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ เมนูหมูปิ้งกันนะคะ หมูปิ้งที่เขาขายกันตามตลาดนะคะ ไม้ละห้าบาทสิบบาทนะคะ วันนี้ก็มีสูตรหมูปิ้งมาบอกนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็มีกระเทียมพริกไทยนะคะ กระเทียม เราทำหมูแค่ครึ่งกิโลก็กระเทียมประมาณ หกเจ็ดกีบ พริกไทยประมาณช้อนชา อันนี้ก็รากผักชีค่ะ อันนี้ชูรสค่ะ เกลือ อันนี้ อันนี้ชูรสค่ะ อันนี้ อัน อันนี้เกลือ เกลือประมาณ ครึ่งช้อน ประมาณช้อน ช้อนชาค่ะ นี่ซอสปรุงรสกับน้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็กะทิค่ะ นี่แป้งมัน อันนี้สับปะรดค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ สูตรนี้จะหมูจะนุ่มแล้ว หมูจะไม่เหนียวด้วยค่ะ สูตรนี้อร่อยเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนให้มานะคะ เพื่อนขายหมูปิ้ง สูตรนี้เพื่อนให้สูตรมา ของเขาขายดีมากค่ะ อร่อย หมูนุ่ม หมูนุ่มแล้วไม่ ไม่เหนียวด้วยค่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปตำกระเทียมพริกไทยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กระเทียมพริกไทยเราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ
มาผสม
ทีนี้เราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ หมูปิ้งค่ะ นี่หมูประมาณครึ่งกิโลนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีสามอย่าง แล้วก็มี ซอสปรุงรสมันหอยหน่อยนึง นี่ผงไอ้นี่เกลือค่ะ เกลือประมาณ ไม่ถึงช้อนชาค่ะ เพราะว่าหมูนี่มันครึ่งกิโล ถ้าเราใส่เป็นช้อนชามันจะเค็ม อันนี้ผงชูรสประมาณช้อนชา สับปะรดค่ะ สับปะรดก็ประมาณ ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลก็ประมาณ ประมาณสองขีดนะคะ เพราะหมูมันครึ่งกิโล ถ้าหมูกิโลนึงก็น่าจะประมาณสามถึงสี่ขีดนะคะ อันนี้หมูแค่ครึ่งโลค่ะ แล้วเราก็ กะทิค่ะ ใส่ลงไปเลย แป้งมัน แล้วเราก็มานวดเลยค่ะ นวดจนเข้าเนื้อกันดีหมดแล้วค่ะ ใช้ได้ สับปะรดนี่จะทำให้หมูไม่เหนียวเลยนะคะ หมูเสียบง่ายด้วยค่ะ หมักด้วยสับปะรด หมูไม่เหนียวเลย เสียบง่าย เวลากินก็นุ่ม ลองดูนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้คนที่เขาขายเนี่ยขายดีมาก เขาหวงสูตรแหละ นี่ไปขอเขามา เพื่อนกันเขาให้มา ลองดูค่ะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ หมูปิ้งนี่ให้หวานนำนะคะ หวานนำแล้วก็หมูนุ่ม หมูไม่เหนียวก็ รสชาติกลมกล่อมก็ใช้ได้แล้วค่ะ หวานนิดๆ จะขายคู่กับข้าวจี่ก็ได้นะคะ ขายดีมากเลยนะ ค่ะ เราก็จะนวดไปจนกว่ามันจะแห้งนะคะ เราถึงจะมาเสียบไม้ค่ะ หมูปิ้งเราก็จะมี เราหั่นไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสัน สันนอกค่ะ หั่นเอาไว้แล้ว หมูปิ้งนี่มันก็จะมีมันแข็ง เสียบสลับไปนะคะ มันจะได้อร่อย นี่ค่ะ อันนี้มันแข็ง นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเข้าเนื้อแห้งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบกันนะคะ นวดไปนวดไปมันก็จะเข้าเนื้อไปค่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเสียบค่ะ ถ้าเราใส่สับปะรดเยอะไป มันจะเปื่อยเลยนะคะ เนื้อ เนื้อหมูเนี่ย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่ง ต่อหมูแบบ หนึ่งกิโลก็ ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่ง ก็ใส่เยอะเปื่อยเลย ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนเสียบหมูอีกทีนะคะ เราจะนวดให้มันไปเรื่อยๆให้มันแห้งเลยค่ะ ค่ะ หมูปิ้งเราก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ การที่เราหมักใส่สับปะรดนี่จะทำให้หมูเราเสียบง่ายมากค่ะ หมูมันจะ ไม่เหนียวค่ะ ทั้งหมูทั้งมันหมูเราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาเสียบเนี่ย มันจะเสียบง่ายมากค่ะ มันจะเสียบไม่ยากเลย แล้วก็ อันนี้เราก็เสียบเสร็จแล้วค่ะ ที่เราใส่แป้งมันเข้าไปหน่อยนึงก็เพราะว่าให้หมูมันได้จับตัวกันนะคะ เวลาเราย่างเราจะได้แต่งให้มันรูปทรงสวยได้ อันนี้เราเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้เย็นไว้สัก ชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาย่างกัน